สวัสดีครับ พ้อกันอีกนะครับ มื้อนี้ผมกะฉีดยาไล่แมงวันนะครับผม จักหน่อยกะหมอเพิ่นกะมาฉีดยาให้งัว ตอนช่วงนี้ผมฉีดพ่นยาในคอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ เฮาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไล่แมงวันนะครับ ฆ่าแมงวันนำ ป้องกันไว้ดีสุดครับ ฉีดตามคอกครับ ในคอกเฮามันกะป้องกันแอ้มอย่างดีคือเก่าครับ ในนี้กะปล่อยไก่เข้ามากันขี้เข็บกันหยังเนาะครับเนาะ จักหน่อยหมอเพิ่นก็มาฉีดยาให้อีกครับผม กะอยู่นี่ก็สี่โต ห้าโตนะครับ ฉีดเพื่อป้องกันไว้ นี่ฮะ เฮาก็ฉีดยาเพื่อกำจัดแมลงวันนะครับ มันอยู่ติดอยู่นี่นะครับ มันมาเกาะอยู่นี่ฮะ เกาะนำตามมุ้งที่เฮากางมันไว้ เพื่อสิป้องกันมันเข้ามา บางโตหลุดเข้ามาได้ มันก็ออกบ่ได้นะครับ เฮาก็เป็นคอกงัวบ้านๆ ครับ บ่แม่น บ่มีเงินเฮ็ดฟาร์ม เฮ็ดฟาร์มหยังคือเขานะครับ เอาส่ำนี้พอ พอเพียงไปก่อนครับผม ต้นทุนเฮามีส่ำใด เฮาเอาส่ำนั้นครับ ฉีดยาแล้วก็สิโรยแป้งครับ ปูนขาว เพื่อกัน มูลเพิ่นกะจักหน่อยก็ได้ขนนะครับ กะสิขนคือเก่า ขนออกนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้กะลงไฮ่ลงนา กะเอาใส่นาครับ ช่วงนี้มูลเพิ่นนะครับ เฮาป้องกันเบื้องต้นครับผม แมงวันก็หลาย เฮาก็ฉีดเพื่อฆ่ามันนำนะครับผม เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้ครับผม ถ้ามีโอกาสหน้าผมจะได้เฮ็ดคลิปอีก ผมก็สิลงอีกครับผม ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ